นี่โอคุดะคุงช่วยจูบฉันหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ ทำไมล่ะ โคบายาชิ
คือว่าฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่พอฉันนึกถึงเรื่องที่ไม่อยากมีอะไรให้เสียใจในภายหลังฉันก็มาโผล่ที่นี่ถึงอย่างนั้นยังไงก็ขอโทษด้วยนะที่จู่ๆขออะไรกระทันหันแบบนี้มันคงทำให้นายรู้สึกไม่สบายใจใช่ไหม แต่ได้โปรดเถอะโอคุดะคุงมันใกล้จะได้เวลาที่ฉันต้องไปแล้วเพราะงั้นน่ะ
เอางั้นก็ได้
เอ๊ะจริงเหรอขอบคุณมากเลยนะโอคุดะคุง
ยังไงเธอก็ไม่อยากจะมีอะไรให้เสียใจในภายหลังใช่ไหมล่ะ แต่ว่านะ มาทำแบบนี้กับฉันมันจะดีจริงๆเหรอ
พูดอะไรของนายเนี่ยก็เป็นเพราะนายฉันถึงได้มาอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้เป็นงั้นเองเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เอาเลยสิ จนถึงตอนนี้ ตัวเราก็ถูกคนอื่นขอร้องให้ช่วยในหลายเรื่องมาหลายครั้งแล้วนั่นแหละนะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้จูบกับวิญญาณเลยแฮะ แบบนี้ดอกไม้พวกนี้ก็คงจะไม่จำเป็นแล้วล่ะมั้ง ตอนนี้เธอคงจะได้ไปสบายแล้วล่ะ
นี่ได้ยินไหมมิซากิ วันนี้จักจั่นก็ร้องเสียงดังเหมือนเคยเลยนะ เอ๊ะ มิซากิ
แต่แทนที่เธอจะได้ไปสบาย เธอดันตื่นขึ้นมาแทนซะงั้น
ว่าไงโอคุดะคุง
ผู้หญิงที่วิญญาณหลุดออกจากร่างขณะที่ตัวเองนอนซมอยู่ที่โรงพยาบาล และผู้ชายที่ได้จูบกับวิญญาณของเธอ ไง โคบายาชิ ดีจังเลยนะที่เธอไม่เป็นอะไรแล้วนะ
ขอบคุณนะ แล้วก็ตอนที่นายไปเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาลน่ะมันช่วยได้ดีมากเลยล่ะ
รู้ไหม ตอนแรกที่ฉันเห็นเธอวิ่งเข้ามาเนี่ย ฉันนึกว่าเธอยังเป็นวิญญาณอยู่ซะอีก
เอ๊ะ วิญญาณเหรอ
เหรอเธอจำไม่ได้งั้นเหรอ
เอ๊ะ ขอโทษทีนะ ฉันลืมไปเลยว่าฉันต้องไปที่ห้องพักครูน่ะ
สุดท้ายก็เป็นแบบนี้เองหรอกเหรอ
ทำไมเราถึงไม่ขอบคุณเขาที่จูบเราตอนนั้นกันนะ ทำไมตอนนี้เราถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย ที่เรากลายเป็นผู้หญิงประเภทที่จู่ๆก็อยากขอจูบขึ้นมาแล้วนั่นเหรอเนี่ย แต่นั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่เราคิดจนกระทั่งเราได้ออกจากโรงพยาบาลนี่นา ยังไงเราก็อยากจูบกับเขาอีกรอบอะ เดี๋ยวสิ การที่เราจูบกับคนอื่นมันจะเป็นเรื่องที่แปลกอะไรล่ะ แถมจูบนั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่ช่วยชีวิตเราไว้ด้วย เอาล่ะ บางทีทางที่ดีก็คือเราควรถามเขาตรงๆไปเลยดีกว่า โอคุดะคุง
อยากจะมาเป็นแฟนฉันไหม ขอโทษที่จู่ๆก็ถามแบบนี้นะ ความจริงก็คือตอนที่เธอนอนอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ ฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลยล่ะ
อืม ฉันก็เหมือนกัน ตอนนั้นที่ริมฝีปากของพวกเราประกบกันน่ะ
สรุปก็คือเธอยังจำได้สินะ
ฉัน
โอ้ยวัยหนุ่มวัยหนุ่มสาวๆเนี่ยเอ้ยดีจริงๆเลยนะเออเออเออยินดีด้วยเด้อ
ตอนนี้พวกเราจูบกันได้เลยไหมอะ
คือขอโทษด้วยนะ คือตอนนี้ทุกคนกำลังมองอยู่นะ เอาเป็นว่าไว้ทำแบบนั้นทีหลังก็กันเถอะนะ
遥か先で君へ狙いを定めた恐怖をどれだけ僕は払いきれるんだろう。半信半疑で世間で。